แล้วคนคนคนโอ้สไลด์เกือบตายตายไม่ได้เหี้ยกูจะคนตายครับ เหี้ยตายตายตายเหี้ยเราจะตาย
ชนเมื่อกี้
เหี้ยกูไม่รู้ว่าชนหรือเปล่า
ชนจอผมไม่ชน
ออกไงอ่ะเหี้ยมึงชนเสาเนี่ยกูถามเลยมึงออกไงอ่ะ ฮะ เออเนี่ยออกไงอ่ะ มึงไม่มีให้มันตรงร่องก่อนล่ะ ฮะ รถตีเหี้ย แรงที่หาย
ลูกน้องเหรอวะ
ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอ
ใส่ได้แต่ มายองไม่ค่อยชอบอ่ะสิ
อ๋อเหรอ
ใช่
เฮ้ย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 ทำไมอ่ะ ไม่ดีควักอ่ะ ทำไมทำไมควักใส่ผมอ่ะ
ไม่ควักผิดนะควักผิดพี่ชายมายองควักผิดนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เมียควักสองนิ้ว
อืมมีมีอะไรหรือเปล่า
อุ้ย
ควักแล้วไม่แทงมึงอย่าควัก
เอาพวกเอา
ไอ้เหี้ยมากันพอดี
ใครอะบอกไม่รู้
MC ไงใช่ไหมน่าจะใช่นะ
โอเค ว่าไง
ไปไหนมา
อะไรนะ
ไปไหนมาเมื่อกี้เอารถไปไหน
ไปวัดไปวัดมาอ๋อเอารถเอารถไปเก็บมา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไปวัดแก๊งหนึ่งสี่สิบคนแม่งเอากูไม่ลง
ว่าจะลงจะลงเขาช้อนขึ้นหรือไง
ไม่กูล็อกรถ
สวัสดีครับ
ไอ้มอง
ครับพี่
มีเรื่องเมื่อกี้มีคนคว้าอาวุธใส่บอส
ฮะ
เมื่อกี้มีคนคว้าอาวุธใส่บอสน่ะ
พวกไหนพวกนี้เหรอ
อืม
วันนี้กี่โมงครับพี่ไม่ได้จดเวลาป่ะ
ขอบ
ครับผมว่าไงครับ
เมื่อกี้แก๊งหนึ่งแม่งสี่สิบคนเอากูไม่ลง
เชฟ
ไม่ถามถามต่อดิถามต่อ
เพราะอะไรอ่ะ
กูล็อกรถ
ดีนะมันไม่เผา
มอง
ครับบอส
เอาแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยแก๊งหนึ่งสี่สิบคนแม่งเอากูไม่ลง
ผมว่าละ ไม่เจอไม้กอล์ฟนะดิใช่ไหม
ป่ากูล็อกรถ
อ๋อบอสอยู่บนรถใช่ไหมครับ
ใช่แล้วกูล็อกไว้ด้วย
ไม่ลงเองด้วยเป็นไงนะ
จริงจัดไม่ลงด้วยอ่ะเอาไม่ลงอ่ะ ว่าผมผมผมหล่อไหมครับ
เฮียมินเนี่ยนเหรอ
ใช่ครับใช่
เฮียอะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่าชุดแก๊งใหม่เราอ่ะ
จริงเหรอ ไอ้เฮียก็ดีนะ
เอาแล้วพอพอโบบอกว่าดีพี่โนเนียเตรียมตัวพวกเนี้ย
ไอ้เฮียเอามอไซค์แม่งไปซ่อนกันเลย
ขับไปรับบอสด้วย
ไอ้หมออ่ะไปด้วยกลับ
กำลังยืนเฉยๆคิดว่าเอ้ยไอ้เหี้ยเขาเล่นกันหรือเปล่าวะหรืออะไรวะ อ่ะแล้วมึงไม่ไปรับไปหม่องอ่ะมันกลับไง
อ๋อนั่นไงมันวิ่งมาละวิ่งมา มันชอบวิ่ง
ลูปปูนมาอยู่เหรอลูปปูนเหรอ
ใช่พี่
ไม่หลูกครับมันก็ไปเรื่อยอ่ะ
อ้าว
ไม่ทรงผิดแล้วของพี่วะเนี่ยเพิ่งเห็นทรงผมชิบชิบหายชิบสวยชัด
เชี่ยมันแต่ง นี่กางเกงมึงเข้าใหม่เหรอ
ใช่
เชดไม่ใช่เปลี่ยนชุดเดี๋ยวเว้ย
ๆก็ผมไม่เท่มั้ง
ไปลองดูหน่อยมั้ยนะเปลี่ยนชุด
ขอบเหมือนแบบ ทหารออกเวรอะ
<laughs> ผมแต่งตัวตามหลานผม ผมมีหลานแล้วนะ
อะไรวะ
ไปมา
เรื่องมันยาว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันควักไม้แล้วมันควักไม้มันควักไม้ วิ่งเข้ามาบวกเลยสัตว์
เอามันไปทิ้งปะไอ้หม่องขึ้นรถดิ
บอสเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม หึ
ได้นะ